ละครซิมเรื่อง หัวใจนาคา ตอนที่ห้า สิตามัน ท่านมาที่นี่ได้ยังไง อิราวดีรีบวิ่งไปกอดคนรัก ยังไม่อยากเชื่อสายตาว่าสิตามันจะแอบมาหาเธอที่เมืองบาดาลได้ เพราะทหารหาญเหล่านาคาล้วนประจำอยู่ตามประตูเมือง
ข้าคิดถึงเจ้าจึงได้ลอบใช้มนต์พรางตัวมาที่นี่
สิตามัน
อิราวดี ข้าไม่อยากรอให้ถึงหนึ่งปีแล้วค่อยได้พบ ข้าอยากอยู่กับเจ้าทุกวัน
ท่านก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้
ข้าไม่เข้าใจความบาดหมางของบรรพบุรุษแล้วอย่างไรเล่า มันเกี่ยวข้องอันใดกับเราสองคน ทำไมข้ากับเจ้าถึงจะครองรักกันไม่ได้
สิตามัน ท่านก็รู้ว่าท่านพ่อของท่านกับท่านพ่อของข้าไม่ยอมแน่ๆหากรู้เรื่องนี้
ข้าไม่สนใจ อิราวดี เราหนีไปด้วยกันเถิดนะ
สิตามัน
ไม่ว่าจะต้องหนีไปจนสุดล่าฟ้าเขียว หลบซ่อนอยู่ในดินแดนใด ข้าก็ไม่เกี่ยงหากมีเจ้าร่วมทาง
ข้า อิราวดีพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ แน่นอนว่าเธอรักสิตามันจนล้นหัวใจ แต่ก็ไม่อาจทำให้ท่านพ่อของเธอผิดหวัง ในฐานะองค์หญิงรัชทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์
เจ้าไม่รักข้าหรือ
รักสิ แต่สิตามัน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าจะให้คำตอบเจ้าอีกสามวัน ถ้าหากข้าไปที่จุดนัดพบ แสดงว่าข้าเต็มใจร่วมทางกับท่าน หากไม่พบ ก็ขอให้ท่านรู้ว่าข้ามีเหตุผลที่ไม่อาจทำเช่นนั้น แม้ข้าจะรักท่านจนหมดหัวใจ และสาบานต่อทวยเทพ ว่าข้าจะไม่มีวันปันใจรักให้ชายอื่น
อิราวดี
สิตามันซาบซึ้งกับคำพูดนั้น จนอดที่จะดึงร่างของอิราวดีมาสวมกอดเอาไว้ไม่ได้ เขาจะรอ รอเธอในอีกสามวัน เมื่อบอกลากันจบ อิราวดีก็รีบบอกให้สิตามันหลบออกไปจากเมืองบาดาล เพราะกลัวจะมีใครเห็นเข้า โดยไม่รู้ว่าทุกคำพูดและการกระทำของทั้งสองคน มีคนผู้หนึ่งแอบลอบฟังอยู่ นางผู้นั้นแอบเอาเรื่องไปกราบทูลพญานาคาทันที
ไอ้ปักสีชั่วบังอาจมาล่อลวงบุตรรักข้า
ท่านอาจจะทำอย่างไร
ข้าจะไม่มีวันยอมให้อิราวดีตกหลุมพรางของพวกมัน ในอีกสามวันข้าจะเด็ดหัวมันด้วยมือของข้า
พญานาคาคำรามก้อง จนปัทเมศที่ยืนอยู่ข้างกายของอนุสารู้สึกเยือกไหว แม้จะรู้ดีว่านี่เป็นนิมิต แต่ก็อดที่จะกลัวแทนสิตามันไม่ได้
ออนอุษา
เสียงเรียกก้องกังวานดังขึ้น อนุสาตกใจก่อนจะรีบฉุดมือปัทเมศ เราต้องกลับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิคุณ เราใกล้จะได้รู้ความจริงแล้วนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วผู้หญิงที่หวังทำร้ายอิรวดีกับสิตามันคือใคร
ปัทเมศทำท่าจะวิ่งอ้อมไปดูหน้าเสียหน่อย แต่เสียงเรียกออนอุสาก็ดังก้องขึ้นอีก จนออนอุสากระชากร่างของปัทเมศก่อนที่ทั้งสองจะลืมตาตื่นในท่านั่งสมาธิ
ทำอะไรของคุณน่ะ รีบกลับมาทำไม
ข้าสงสัยตั้งแต่เจ้าบอกว่าเห็นนิมิตเดียวกับข้าแล้ว เจ้าไม่ตกใจแปลกใจอะไรบ้างเลยหรือ ทั้งๆที่เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา เมื่อได้ยินคำถามของออนอุสา ปัทเมศก็ลอบกลืนน้ำลายหันหน้าไปทางอื่น จริงอยู่ที่เขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา แต่กลับได้พบเจอเรื่องแปลกประหลาดมาตั้งแต่เด็ก ครุฑหรือพญานาคเอ่ยจึงไม่ได้น่าตกใจสำหรับเขา เพราะเขาเชื่อเสมอว่าสิ่งเหนือธรรมชาติมีอยู่จริงๆ แต่มนุษย์ธรรมดาไม่อาจได้พบเห็นเท่านั้น หรือเจ้าเองก็รู้ตั้งแต่แรกว่าข้าเป็นใคร
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก แต่ตอนนี้เหมือนจะรู้แล้ว
งั้นก็ดี เจ้าไปเอาผ้าอาคมนั้นออกซะ ข้าจำต้องกลับไปที่ที่หนึ่ง หากมีผ้าอาคมนั้น ข้าจะออกไปไม่ได้
ก็ได้
ปัทเมศยอมเอาผ้าอาคมนั้นออก แต่หารู้ไม่ว่า เมื่อไรอาคมกางกั้น พลังของออนุสาก็กลับมาเต็มสมบูรณ์ หญิงสาวเสกมนต์หลับไหลใส่ปัทเมศจนสลบไป ข้าขอโทษนะปัทเมศ ข้ากลัวว่าเจ้าจะหนีไปเสียก่อน นอนพักสักครู่ แล้วข้าจะกลับมา ออนอุสาพึมพำก่อนจะเสกให้ปัทเมศเคลื่อนกายไปนอนที่เตียง ส่วนตัวเธอก็รีบรุดกลับเมืองบาดาลทันที เมืองบาดาล มาแล้วเหรอออนอุสา องค์เหนือหัวเรียกหม่อมฉัน มีเหตุใดหรือเพคะ ข้าต้องการรู้ความคืบหน้าของงานที่ข้าสั่งให้เจ้าทำ หม่อมฉัน ว่ายังไง ตามตัวมันเจอไหม หม่อมฉันขออภัยเพคะ หม่อมฉันรับปากว่าจะรีบตามหามันให้พบให้เร็วที่สุด เจ้าไม่เคยทำงานพลาด และไม่เคยทำงานได้ล่าช้าเช่นนี้มาก่อน เจ้าแน่ใจหรือว่าไม่ได้ปกปิดอันใดคะ หม่อมฉันไม่กล้าเพคะ ออนอุสารีบก้มหน้า เสียงค่อนข้างเบา เพราะเธอกำลังปกปิดเรื่องบางอย่างอยู่จริงๆ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นปานตรงตำแหน่งหัวใจของปัทเมศ แต่เธอก็ค่อนข้างมั่นใจว่า ปัทเมศต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับสีตามัน และปักสีชั่ว ที่องค์เหนือหัวสั่งให้นางตามหา แต่ก็อยากให้แน่ใจในอะไรบางอย่าง แผ่นหลังของนางผู้นั้นในห้วงนิมิต คุ้นเคยเหลือเกิน คุ้นเคยจนออนอุตสากลัว องค์เหนือหัวเพคะ หม่อมฉันมีเรื่องอยากถาม ว่ามา องค์เหนือหัว ทรงรู้จักปักษีที่ชื่อสิตามันหรือเปล่าเพคะ แววตาของพญานาคีอักษราถึงกับวูบไหว ก่อนจะแสยะยิ้มอย่างโกรธแค้น รู้จักสิ มันนั่นแหละคือปักษีชั่วตนนั้น แต่เจ้าไปรู้ชื่อของมันได้อย่างไร ในเมื่อข้าไม่เคยบอก หม่อมฉัน คือ ช่างเถิด หากเจ้าไม่อยากบอกข้าก็จะไม่เซาซี ก็ดี ข้าจะได้เล่าที่มาที่ไปให้เจ้าได้ฟัง สิตามัน เจ้าปักสีชั่วตนนั้น มันได้เข้ามาตีสนิทองค์หญิงรัชทายาทอิรวดี ใช้เล่ห์เพทุบายทุกหนทาง แต่องค์หญิงผู้น่าสงสารนั้น กลับไม่รู้เลย ว่าตนโดนหลอกใช้ กระทั่งเมืองบาดาลเกือบจะสิ้นด้วยน้ำมือของนาง นางเสียทั้งพ่อผู้ประเสริฐ ทั้งปวงประชาเมืองบาดาล หลังทัพใหญ่ของเหล่าครุฑโจมตี พ่อกับแม่ของเจ้าก็ตายในสงครามนั้น นางทุกข์ทรมานแทบขาดใจ จนได้กลั่นเลือดและวิญญาณ ใส่แก้วผลึกที่ชื่อว่าหัวใจนาคา สวรรค์พิโรธหนักมาก และสาปเมืองบาดาลของพวกเราเอาไว้ และเจ้าสีตามันคนนั้นก็ขโมยมันไป คราวนี้เจ้าอย่าได้ลังเลสิ่งใด หากพบมันเมื่อใด ก็ให้ฆ่ามันทันที เมื่อได้ฟังเจ้าเหนือหัวเล่าเช่นนั้น แววตาของออนอุสาก็วาวโรจน์ดังเปลวเพลิง ที่แท้คนที่ฆ่าพ่อกับแม่ของนางก็คือมันผู้นั้นสินะ ออนอุสาจึงรีบกราบทูลลา พุ่งตัวออกจากเมืองบาดาลทันที ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ห้า ช่วงนี้พี่ม่อนไม่ค่อยสบาย เสียงอาจจะเหมือนคนเป็นหวัดนิดนึงนะคะ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จกันนะ ออนอุตสาจะไปฆ่าปัทเมศหรือเปล่า อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย